ลมเย็นปลายฝนต้นหนาวพัดผ่านตัวเบล ขณะเธอยืนอยู่หน้าอาคารเรียนคณะนิเทศศาสตร์ กล้องวีล็อกขนาดเล็กในมือถูกเปิดใช้งานอีกครั้ง หลังจากเงียบหายไปนานหลายสัปดาห์ เบลจ้องหน้าเลนทางยิ้มเจ้าเล่ห์ เสียงพูดตื่นเต้นของเธอถูกบันทึกลงไปพร้อมแผนการใหม่ ที่ใครได้ยินก็คงขนลุก คืนนี้เราจะไปที่ที่เขาบอกว่าผีดุที่สุดในจังหวัด เธอหันกล้องไปทางกวาง เพื่อนสาวร่างเล็กที่ยืนหน้าซีดอยู่ข้างๆ กวางไม่พูดอะไรแต่แววตาเต็มไปด้วยความลังเลชัดเจน สีหน้าของเธอแตกต่างจากเบลอย่างสิ้นเชิง เพราะเป้าหมายของคืนนี้คือสวนสนุกน้ำโมสวรรค์ สถานที่ที่ถูกปิดตายมานานนับ10 ปี หลังเกิดเหตุการณ์เด็กจมน้ำตายหมู่ โดยไม่สามารถหาสาเหตุที่แท้จริงได้ แน่ใจเหรอเบล เราไม่ควรไปที่นั่นนะ กวางกระซิบเบาๆ ขณะเบลเดินนำหน้าไปยังรถจักรยานยนต์ มันไม่ใช่แค่ข่าวลือนัก คนที่เข้าไปส่วนมากก็หายไป เบลหัวเราะในลำคอ พูดเสียงเรียบแต่แฝงความมั่นใจ ก็เพราะคนอื่นกลัวนะสิ